สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้ง ในเนื้อหาพุทธสาวก ในตอนพระอุรุเวลกัสสปะ ก่อนที่เราจะไปติดตามเกี่ยวกับ พุทธสาวกองค์นี้ เรามา ทราบวัตถุประสงค์ของการเรียนก่อนนะครับ พวกเราสามารถเห็นคุณค่าและปฏิบัติตนตามแบบอย่างการดำเนินชีวิตและข้อคิดจากประวัติสาวกได้ พระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้ประกอบด้วยพระปัญญาคุณ พระบริสุทธิคุณ และพระกรุณาธิคุณ ในการสั่งสอนบุคคลต่างๆนั้น พระองค์ต้องใช้ความเพียรพยายาม ความอดทน และความเมตตาเป็นอย่างมาก เนื่องจากบุคคลที่พระองค์สั่งสอนนั้น มีหลากหลายลักษณะ เช่น ชฎิลสามพี่น้อง คืออุรุเวลกัสสปะ นทีกัสสปะ และขยากัสสปะ หัวหน้านักบวชลัทธิหนึ่ง มีการบูชาไฟ ซึ่งเป็นผู้ที่ มีความถือดีสูงมาก ความถือดีคืออะไร ความถือดีก็คือถือว่าตัวเองมีดีกว่าคนอื่น ไม่ยอมรับนับถือใครโดยง่าย และชฎิลทั้งสามพี่น้องยังมีสาวกรวมทั้งสิ้น 1,000 คน อุรุเวลกัสสปะ เดิมชื่อกัสสปะ เกิดที่เมืองพาราณสี แคว้นกาสี ปัจจุบันอยู่ในรัฐอุตตรประเทศ ประเทศอินเดีย มีแม่น้ำคงคาไหลผ่าน เป็นหนึ่งใน7เมืองศักดิ์สิทธิ์ ตามความเชื่อของศาสนาฮินดูและศาสนาเชน และยังเป็นเมืองเก่าแก่ที่สุดของประเทศอินเดียอีกด้วย มีน้องชายร่วมบรรดา2คน เมื่อเรียนจบไตรเพท ซึ่งเป็นคัมภีร์สำคัญของศาสนาพราหมณ์ ทั้งสามพี่น้องได้ออกบวชเป็นชฎิล แต่งกายคล้ายฤาษี สร้างอาสมอาศัยอยู่ใกล้แม่น้ำเนรัญชลา ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม นับถือลัทธิบูชาไฟ ถือว่าตนเป็นพระอรหันต์ เป็นที่เคารพนับถือของชาวเมืองราชคฤห์ วิธีที่พระพุทธเจ้า ทรงใช้ปราบชฎิลทั้งสามพี่น้องคือ การทำให้อุรุเวลกัสสปะซึ่งเป็นพี่ชายคนโตยอมรับนับถือก่อน โดยพระองค์ขอเข้าไปพักแรมด้วย อุรุเวลกัสสปะไม่รู้สึกยินดีนัก เพราะว่าเป็นนักบวชต่างลัทธิ แต่ต้องการจะรู้ว่าพระพุทธเจ้ามีอานุภาพแค่ไหน จึงให้เข้าพักในโรงไฟซึ่งมีพญานาคดุร้ายอาศัยอยู่ พระองค์ทรงกำจัดฤทธิ์ของพญานาค โดยบันดาลให้ขดกายในบาตร เมื่ออุรุเวลกัสสปะ เห็นพระพุทธเจ้าทรงมีอานุภาพมาก จึงขอให้พระพุทธเจ้าเสด็จพักในอาสมของตน ในแต่ละคืนพระพุทธเจ้าจะทรงแสดงธรรมโปรดพระอินทร์ โดยอุรุเวลกัสสปะทราบเรื่องนี้ดี พระพุทธเจ้าทรงแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ให้ปรากฏหลายเรื่อง เช่น การล่วงรู้ความในใจของอุรุเวลกัสสปะ การเปล่งวาจาศักดิ์สิทธิ์ตอนที่ชฎิลทั้งหลาย จะผ่าฟืนก่อไฟ แต่ก็ผ่าไม่ได้ จะก่อไฟก็ไม่ติด เมื่อพระองค์ทรงตรัสว่า ท่านจงผ่าฟืนตามปรารถนา อนุญาตให้ก่อเพลิงได้ ไฟก็ติดพร้อมกันทั้ง500กอง หรือตอนที่ฝนตกหนัก จนเกิดน้ำท่วมที่อยู่ของชฎิล แต่บริเวณที่พระพุทธเจ้าทรงเดินจงกรมอยู่ น้ำกลับไม่ท่วม แม้ว่าพระพุทธเจ้า จะได้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ทรมานอุรุเวลกัสสปะอย่างไร ก็ยังดื้อรั้นกระด้างกระเดื่องไม่ยอมรับ ทรงเมตตาตรัสสอนจนอุรุเวลกัสสปะได้คิดรู้สึกตัวละอายใจ ยอมละความถือดีและขอบวช พระพุทธเจ้าอนุญาตให้บวช แต่ก่อนที่จะบวช พระองค์ให้อุรุเวลกัสสปะ ชี้แจงให้บริวารทั้ง500คนรับทราบก่อน ซึ่งบริวารทั้ง500คนรับทราบและพร้อมใจกันบวชตาม ในเรื่องดังกล่าวทราบถึงนาทีกัสสปะ ซึ่งมีบริวาร300คน และขยากัสสปะ ซึ่งมีบริวาร200คน ต่างก็พากันเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า ชฎิลทั้งสองและบริวารทั้งหมดจึงขอบวชเช่นกัน เหตุการณ์จะสนุกตื่นเต้นและให้สาระข้อคิดอย่างไรนั้น เรามาติดตามกันจากการ์ตูนพุทธประวัติตอนโปรดชฎิลสามพี่น้องกันเลยครับ
ท่านนักบวช เหตุใดท่านถึงได้เข้ามาในเขตอาสมของเรา
ท่านอุรุเวลกัสสปะ เราจะมาขอท่านพักอาศัยที่นี่
เราถือลัทธิบูชาไฟ ส่วนนักบวชคนนี้แตกต่างไปจากลัทธิของเรา เรื่องอะไร จะให้มาพักอาศัยอยู่กับเราล่ะ ตอนนี้ที่เนี่ยไม่มีสถานที่ว่างให้พักอาศัยหรอก ท่านไปหาที่พักที่อื่นเถอะ แต่เราขอเตือนท่าน ว่าท่านอาจจะต้องเดินทางไกลออกไปมากหน่อย เพราะตลอดริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราย่านนี้ เป็นถิ่นที่อยู่ของพวกเราชฎิลสามพี่น้อง บริเวณนี้เป็นอาสมของเรา อุรุเวลกัสสปะ มีบริวาร500 คน ริมฝั่งคุ้งแม่น้ำถัดไป เป็นที่อยู่ของน้องคนกลางของเรา มีชื่อว่านาทีกัสสปะ มีบริวาร300 คน ถัดต่อไปอีกเป็นน้องสุดท้องมีชื่อว่าขยากัสสปะ มีบริวาร200 คน แต่ละที่ล้วนมีคนอยู่เต็มหมดแล้ว
แต่เรายังพอเห็นสถานที่ว่างอีกแห่งหนึ่ง
ที่ไหนเหรอ
ในโรงบูชาไฟของท่าน ท่านจงอนุญาตให้เราพักที่นั่นด้วยเถิด
ท่านนักบวช ถ้าท่านจะพักในโรงบูชาไฟของเรา เราก็ไม่รังเกียจหรอก แต่ขอบอกให้รู้ไว้ก่อนนะว่า ในนั้นน่ะมีพญานาคดุร้ายแถมยังมีพิษมากซะด้วยสิ เราเกรงว่าท่านจะได้รับอันตรายเอาชีวิตไปทิ้งซะเปล่าๆ
ท่านอุรุเวลกัสสปะ พญานาคนั่นคงไม่เบียดเบียนเราหรอก ขอเพียงท่านอนุญาตให้เราพักอาศัยก็พอแล้ว
งั้นก็ขอให้ท่านพักผ่อนตามสบายเถอะท่านนักบวช ป่านเนี่ยนักบวชนั่นคงถูกไฟพญานาคมอดไหม้ไปแล้ว นักบวชผู้นี้มีฤทธิ์มากเหมือนกัน แต่ถึงยังไง ก็ยังไม่ใช่พระอรหันต์เหมือนกับเราหรอก นักบวชผู้นี้มีอานุภาพมากจริงๆ แม้แต่เทพยดาทุกชั้นฟ้ายังผลัดเปลี่ยนกันมาเฝ้าฟังธรรมกันทุกคืน แต่ถึงจะมีฤทธิ์มากขนาดไหน ก็ยังไม่ใช่พระอรหันต์เหมือนกับเรา ฝนตกหนักจนน้ำท่วมไปหมด นักบวชนั่นถูกกระแสน้ำพัดจมหายไปแล้วละมั้ง
ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ดูโน่นสิ
นักบวชเนี่ย มีอานุภาพถึงขนาดนี้เชียวเหรอ แต่ถึงยังไง ก็ไม่ใช่พระอรหันต์เหมือนเราหรอก
ชฎิลนี้ทะนงตัวคิดว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์ ช่างดื้อดึงยิ่งนัก อุรุเวลกัสสปะ ทางปฏิบัติของท่าน ไม่ใช่ทางแห่งมรรคผล ทำไมถึงถือตนเองว่าเป็นพระอรหันต์ ท่านหลอกตัวเองแล้ว ยังหลอกผู้อื่นต่อไปอีก ถ้าท่านละความถือตัว และปฏิบัติตามคำสอนของเรา ท่านจะได้เป็นพระอรหันต์ในไม่ช้า
โอ้ ข้าพระองค์สำนึกแล้ว ขอพระพุทธองค์อนุญาตให้ข้าพระองค์ได้บรรพชาและสั่งสอนธรรมแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด
ท่านเป็นอาจารย์เจ้าสำนักที่ยิ่งใหญ่ มีบริวารมากมาย ท่านจงไปบอกให้บริวารของท่านทราบทั่วกันก่อนเถิด
เอ๊ะ นี่มันเป็นชุดและเครื่องบูชาไฟลอยมาจากต้นแม่น้ำ พี่อุรุเวละกับพี่นาทีกัสสปะตั้งอาสมอยู่เหนือเราขึ้นไปนี่นา ต้องเกิดอะไรขึ้นกับพี่ทั้งสองแน่เลย พี่อุรุเวละ พี่นาที
น้องขยา ตอนนี้พี่ทั้งสองเห็นหนทางแห่งธรรมแล้ว เจ้าจงรีบพาบริวารทั้ง200 คน มาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ผู้ชี้ทางสว่างเร็วๆเถอะ
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สิ่งทั้งปวงนั้นเป็นของร้อน เกิดขึ้นจากสัมผัสของตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ เมื่อสัมผัสเกิด อารมณ์ต่างๆก็เกิด จะเป็นสุขก็ดี จะเป็นทุกข์ก็ดี หรือไม่ใช่สุข ไม่ใช่ทุกข์ก็ดี เพราะไฟคือราคะ ไฟคือโทสะ ไฟคือโมหะ ร้อน เพราะความเกิด เพราะความแก่ เพราะความตาย ร้อน เพราะความโศกเศร้า เพราะความทุกข์ เพราะความเสียใจ เพราะความคับแค้นใจ อริยสาวกผู้ได้สดับและเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายในความรู้สึก ในอารมณ์เหล่านั้น เมื่อเบื่อหน่าย ย่อมคลายความยึดติด เมื่อคลายความยึดติด จิตก็หลุดพ้น
เป็นอย่างไรกันบ้างครับทุกคน ข้อคิดคุณธรรมที่เราควรนำมายึดถือเป็นแบบอย่างมีอะไรบ้าง แม้พระอุรุเวลกัสสปะ เดิมจะเป็นผู้มีความถือดีสูงมาก แต่ก็เป็นผู้ที่มีอัธยาศัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ทรงครอบบริวารเป็นจำนวนมาก พระพุทธเจ้าจึงทรงยกย่องให้ท่านเป็นเอตทัคคะภิกขุ ผู้เลิศกว่าสาวกองค์อื่นในด้านการมีบริวารมาก และท่านยังเป็นกำลังสำคัญในการช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนาในเวลาต่อมา